ปีนี้โอลิมปิกเกมจะจัด ไม่เหมือนทุกครั้งจัดโดย ใช้แม่น้ำ เหมือนกับเป็นสถานที่จัด นั้นตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะจัดกันยังไง ได้ข่าวว่า นักกีฬาจะสวนสนามเข้ามาโดยใช้เรือ โดยที่เรือหนึ่งลำจะเป็นประเทศหนึ่งประเทศ แต่ซึ่งจริงๆจังๆแล้วมันจะเป็นยังไงก็ไม่อาจทราบได้เพราะตอนนี้ก็ ยังงงๆกันอยู่ ว่าเดี๋ยวจะจัดกันยังไง แต่ยังไงก็ตามสถานีที่จัดอยู่ตรงนี้ก็มีความ ขลังมีความสวยงามพอสมควร ก็มารอดูกันว่าเดี๋ยว นักกีฬาจะเข้าสนามยังไงและการแสดงจะทำยังไง ก็ลองติดตามดูครับ
Grèce. Greece.
สวัสดีครับ SSC Watch Talk นะครับ ผมยังอยู่ที่ Paris นะฮะ จำเป็นจะต้องพูดกับเพื่อนๆอีกนิดหนึ่งในคลิปนี้ว่า ต้องขอโทษที่ทำให้เพื่อนๆอาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ ครั้งนี้ที่เขาจัดโอลิมปิกเนี่ยจะผิดแผกแตกต่างไปจากทุกครั้งนะฮะพิธีเปิดครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้จัดที่ stadium นะฮะเขาจะจัดโดยใช้หอไอเฟลเป็นจุดศูนย์รวมนะฮะแล้วก็มีแม่น้ำนะฮะเป็นเหมือนเสมือนเวทีนะครับดังนั้น แขกที่ได้รับเชิญแขกที่ซื้อตั๋วเนี่ยจะพูดง่ายๆก็คือนั่งอยู่ริมแม่น้ำนะแทนที่จะนั่งอยู่ใน stadium จะนั่งอยู่ริมแม่น้ำนั้นก็เวลามีพิธีสวนสนามของนักกีฬานะฮะก็จะเป็นเรือนะฮะเรือก็จะค่อยๆล่องผ่านเราไปเหมือนกับสวนสนามนะฮะเสร็จแล้ว นักกีฬาที่อยู่บนเรือก็จะโบกไม้โบกมือทักทายกับ ผู้ชมที่อยู่ริมสอง แม่น้ำนะครับโดยที่ จุดสุดท้ายที่เขามุ่งไปเนี่ยแม่น้ำก็มุ่งไปสู่หอไอเฟลแต่แน่นอนว่าเขาไม่ได้พุ่งไปถึงหอไอเฟลนะฮะหอไอเฟล ในบริเวณนั้นไม่มีแม่น้ำนะก็เหมือนกับว่าพุ่งไปในแถวแนวทางนั้นแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็เป็นจะเป็น เวทีพิธีแบบเป็นทางการ แต่เวทีพิธีที่เป็นทางการเนี่ยสำหรับพวกเรา ซึ่งเป็นแขกที่ได้รับเชิญมาร่วมงานเนี่ยเรามองไม่เห็นนะฮะเราเห็นแต่ เเหมือนกับ เรือที่สวนสนามผ่านไปเราเห็นนักกีฬาที่ผ่านไปที่เหลือเนี่ยทุกอย่างเราจะดูผ่านจอไปหมด นั่นที่ผมบอกว่าผมอาจจะทำให้เพื่อนๆผิดหวังก็เพราะว่า ครั้งนี้การ จัดแบบที่ผิดแปลกแปลกไปเนี่ยมันก็ทำให้เรา ไม่สามารถจะมองเห็นอะไรได้ เหมือนกับเพื่อนๆที่เห็นจากในจอทีวีนะฮะ เพื่อนๆที่ดูจากในจอทีวีจะเห็นมากกว่าผมซะอีกเพราะเราจะเห็น แค่บางสิ่งบางอย่างที่ทาง เขาตัดมาให้ดูนะก็ทุกอย่างก็จะดูอยู่แต่ในบนจอนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าถ่ายทอดสดเขาจะมีสลับไปสลับมามีทำนู่นทำนี่ให้ดูหรือเปล่า แต่ที่เรานี่คือไม่มีนะ เราก็คือจะมีจอใหญ่ๆให้ดูอยู่เบื้องหน้านะฮะการแสดงต่างๆเราจะดูจากตรงนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เราจะเห็นขบวนของ นักกีฬานะฮะ ที่เป็นเรือล่องผ่านไปประเทศอะไรประเทศลาวประเทศเล่านะฮะ อุปสรรคคือฝนตกหนักมากนะฮะฝนตกหนักซะจนว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ ชื่อเราเนี่ยไทยแลนด์มาอยู่ท้ายๆนะของหมวดหมู่ตัวอักษร ดังนั้นเนี่ยกว่าไทยแลนด์จะมาเนี่ย ทั้งนักกีฬาที่อยู่บนเรือทั้งเรา ต่างคนต่างเหนื่อยล้าแล้วก็ เนื่องจากฝนที่แรงนะทำให้เราก็คือหนาวนะฮะ ผมเกิดอาการสั่นซะด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะว่าเสื้อฝนที่กันฝนเนี่ยถึงขนาดหนึ่งเขาไม่ใช่ผ้ากันฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็ยังซึมเข้าไปได้ ถึงจุดที่เรือของประเทศไทย ขับผ่านเนี่ย นักกีฬาก็เหมือนจะไม่ค่อยกระตือรือร้น เพราะเราไม่ค่อยเห็นเขาเคลื่อนไหวมากนักนะฮะทางผมเองก็ตามตั้งใจไว้เราจะเชียร์เราจะโห่ร้องนะฮะแต่ก็ ทำได้ไม่มากเพราะเนื่องจากว่าเราก็เหนื่อยล้าเช่นเดียวกัน เพราะฝนที่ตกหนักแล้วก็ ทำให้ สภาพร่างกายก็อาจจะไม่ค่อยพร้อมนักนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ได้เห็น พิธีได้เห็นความ พูดง่ายๆก็คือความขลังของการจัดงานได้ดูบรรยากาศนะซึ่งอันนี้อยู่ในประเทศไทยผมก็ไม่สามารถจะทำได้ นะถึงแม้ว่าอาจจะ ผิดคาดเล็กน้อยนะฮะกับกระบวนการที่เขา ทำออกมานะฮะ แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาร่วมพิธีเปิดกับโอลิมปิกนะฮะ ซึ่ง คลิปนี้ถ้าผมออกไปเนี่ยก็จะมีบรรยากาศมาฝากนะแต่หลังๆผมก็ยอมรับว่าแทบจะไม่ได้ถ่ายเพราะฝนมันตกหนักซะจน ผมเอากล้องออกมาถ่ายก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเพราะมันมัน มันฝนตกหนักมากนะฮะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแล้วกันนะฮะ ส่วน นั่นคือของเมื่อคืนนี้นะฮะเราจะตัดออกมาเป็น คลิปที่สองนะแล้วเราก็ วันนี้ผมจะไปดูมีดูไปไปดูแข่งวอลเลย์ ชายวอลเลย์บอลชายหาดแข่งยูโด นะฮะแข่งว่ายน้ำนะฮะ ซึ่ง สองอันจะเป็นแข่ง ในร่ม อีกอันหนึ่งจะเป็นแข่ง พูดง่ายก็คือ outdoor นะแล้วก็มีหอไอเฟลเป็นพื้นพื้นหลังนะฮะ เนื่องจากเมื่อวานนี้ผมโดนฝนพอสมควรตอนนี้ก็มีอาการไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ว่าวอลเลย์บอลชายหาดผมจะไปไหวไหมนะ ก็เดี๋ยวดูถ้าฝนตกวอลเลย์บอลชายหาดผมอาจจะต้องชิ่ง งั้นก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี่ด้วยว่าการ เหมือนกับ โฆษณาเชิญชวนซะเยอะแยะแต่เอาจริงๆแล้วพอถึงเวลาบรรยากาศก็ถ่ายให้ดูได้ไม่มาก ด้วยอากาศด้วยความไม่พร้อมของร่างกายนะฮะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย อย่างไรก็ตามก็จะพยายามเอา บรรยากาศเอาสิ่งดีๆเอาน้ำใจนักกีฬานะของกีฬาโอลิมปิกมาฝากเพื่อนๆได้ดูแน่นอนนะ นั่นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ปารีสเกมก็ยังจะมีไปต่อนะฮะ ว่าผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะแล้วถ้าเพื่อนๆมีลงคอมเมนต์ว่าอยากจะไปเที่ยวต่อ ใส่คลิปเที่ยวต่อด้วยผมก็จะ ทำคลิปท่องเที่ยว ในปารีสในอีกสองวันที่ผมอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆได้ดูกันถ้าไม่มีคลิปผมก็ขออนุญาตไม่ออกนะฮะก็เดินเที่ยวจะได้ไม่ต้อง มานั่งถ่ายกันนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เรามา ดูการแข่งขันยูโดนะครับตอนนี้อยู่หน้าสเตเดียม วันนี้จะเปิดเผย โฉมหน้า บุคคลในกลุ่มซะหน่อย
สวัสดีครับ
ทักทายหน่อยครับสวัสดีครับคุณวัชชัยครับ คุณโจครับ คุณพีท คุณใหม่ คุณจิ๊บครับ แหม นี่ คุณอู หลังจากที่ร่วมสาบาน จมน้ำ
จมน้ำกันเมื่อคืน
จมน้ำกันเมื่อคืนวันนี้ก็ เปิดเผยตัวตนได้แล้วฮะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นการ ร่วมกิจกรรมกับทาง omega แบบเป็นทางการเป็นวันสุดท้าย
ได้ดูกีฬาอย่างจริงจัง
วันนี้จะได้ดูกีฬาจะได้ไป omega เฮาส์ จะได้มีปาร์ตี้ตอนกลางคืนเนาะ คุณโรจน์ใช้เป็นไง
สนุกมากครับ งานนี้ ประทับใจมากครับได้มาดูกีฬาโอลิมปิกเป็นครั้งแรก
นะ
เป็นพิธีเปิดที่แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
ใช่ใช่
อยู่ในแม่น้ำ
เสียดายที่ฝนมันตกหนัก
ใช่ครับ
ถ้าฝนไม่ตกหนักผมว่าก็น่าจะโอเคพอสมควร
น่าจะสนุกมาก น่าจะสนุกครับ
เป็นไงรู้สึก
ประทับใจนะฮะในในในแง่ของในเรื่องของว่าเออ omega ได้จัดเตรียมหลาย ๆ อย่างให้กับเราได้ได้ได้มีประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็แต่ก็อาจจะ ในในเรื่องของสภาพอากาศก็อาจจะอยากได้พระอาทิตย์แล้วก็ <laughs> ท้องฟ้าใส ๆ กว่านี้นิดนึง
พรุ่งนี้เราเรา ออกจากก๊วน omega แล้วพรุ่งนี้อากาศดีนะฮะ
โอ้โหเรา <laughs> เราทีมเราคงลืมปักตะไคร้กันมานิดนึงนะครับ
แดดออก สามสิบ องศา ประมาณนั้น
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณวิครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่คือการแข่งขันยูโดชายนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ กติกา
Tapis numéro un, vainqueur en bleu pour la Suède. Tatami one,
ในหนึ่ง เวทีจะมี
the winner in blue judogi, representing Sweden, Tara Babulfa.
สองสนาม ฝั่งนู้นจะเป็น ยูโดหญิง ฝั่งนี้จะเป็นยูโดชายนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ดูการแข่งขันยูโด จากการ ที่ผมพอจะ คาดเดาคือจะ เหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมา แต่นี่ เขาปั้มอยู่บนพื้นกันตลอดเลย ดูไม่รู้เรื่องครับ นี่ก็คือทางเข้าของ Omega House นะครับ ก็ทางนี้ก็เดินเข้าไป เขาจะเอาเหมือนกับเป็นแมนชั่นโบราณ เช่ามาทำนะครับ ให้ผมเดานะครับ ก็น่าจะเช่าเอา มาใน Omega House นะฮะ สิ่งที่จะเจอก็จะเป็นการต้อนรับ แล้วก็มี ในปีต่างๆของ omega ร่วมกับทาง โอลิมปิก นี่คือฮอลล์แรกที่เราเดินเข้ามานะฮะพอคุณเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีฝ่ายต้อนรับมีแชมเปญมี ไวน์มีน้ำเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ โพเดียมที่เขากล่าวต้อนรับ ถัดจาก ห้องนี้ก็เข้ามาก็จะเป็น omega ในสิ่งที่เขาประดิษฐ์ให้กับโอลิมปิกเกมส์นะไม่ก็จะเป็น กลไกจับเวลา อันนี้เป็นปืนสำหรับเริ่มต้นในการวิ่ง ระฆัง นี่เป็นพวก กล้องสำหรับตรวจจับ มีเซ็นเซอร์ เพื่อที่เป็นการบอกว่าใครเป็นผู้ชนะกันแน่ ซึ่งมีความสำคัญมากในกีฬาบางกีฬาที่ มีความสูสีสูง ในแต่ละปี Omega House จะสำหรับในโอลิมปิกเกมส์จะถือเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ ที่แขกของ omega ต้องไปเยี่ยมชมนะฮะเพราะว่า มันเป็นเหมือนกับ บ้านของ omega ในช่วงที่มีการแข่งขันเลย นี่ก็คือ Cross of Merit นะฮะ ซึ่งทาง omega ได้รับจากทาง โอลิมปิกสากล นะเป็นรางวัลที่บ่งบอกว่าขอบคุณที่เป็นมีส่วนร่วมกับทางโอลิมปิกสากลมาโดยตลอด ตรงนี้ก็จะเป็นการบอกว่า omega เริ่มจับอะไรแต่ละอย่าง เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ ห้องนี้จะเป็นห้องแห่งอวกาศละนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเท่าไหร่ แต่เนื่องจากว่า omega เนี่ยเขามีชื่อเสียงกับทาง Speedmaster ค่อนข้างจะมาก ดังนั้นใน ใน Omega House นี้เขาก็เลยบรรจุเอา Speedmaster นะเข้ามาอยู่ใน Omega House ด้วยนะฮะ ซึ่งจริงๆ sorry Omega House ไม่น่าจะมี ความเกี่ยวข้องอะไรกับ Speedmaster สักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นการ สร้างสีสันและในขณะเดียวกันก็ เอาตัวดังของตัวเองมาโชว์นะครับ มี material ที่ใช้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นบาร์ละเสิร์ฟอาหารกินง่ายๆนิดๆหน่อยๆ พวกนี้ก็คือเป็นพวก ดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่ represent Omega ครับ <coughs> มาตรงนี้ก็เป็นโต๊ะละ ให้นั่งคุยกันจิบไวน์ กินเครื่องดื่มกินข้าว อะไรทำนองนี้ แล้วก็เดินตามป้ายไปนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นรถบัสเพื่อจะไปดู แข่ง วอลเลย์บอลชายหาด แต่ฝนตก ไม่รู้จะไหวไหมครับ นี่เป็นอัฒจันทร์ที่เมื่อวานนี้ใช้ดูตอนพิธีเปิดนะครับ พอพิธีเปิดจบวันนี้เขาก็เก็บกันละ ได้ข่าวว่าพิธีปิดจะจัดที่สเตเดียม ดังนั้นก็ไม่ต้องใช้ อัฒจันทร์พวกนี้อีกต่อไป ซึ่งถ้าสมมุติว่าครั้งนี้เรา ได้ พิธีเปิดเนี่ยมันอยู่ใน สเตเดียมนะแล้วก็นั่งบนอัฒจันทร์ ก็อาจจะสนุกกว่า แบบนี้นิดนึงครับ ครั้งนี้ที่ มีปัญหาเพราะว่า ฝนตกค่อนข้างหนัก และตักตกหนักต่อเนื่องนะฮะจน ของเรามันไม่ใช่เสื้อฝนแบบจริงๆจังๆเขาเรียกว่าเสื้อกันน้ำ ระดับหนึ่งพอ ฝนตกหนักตะหนักไปเรื่อยๆเมื่อเสื้อฝนเขาถึงขีดจุดหนึ่ง เขาก็เริ่มซึมน้ำ ชั่วโมงสุดท้ายที่ผมยืน ดูการถ่ายทอดนี่คือ พูดตรงๆก็คือ เปียกทั้งนอกทั้งใน มาดู ไอเฟลในมุมใกล้ๆกัน จริงๆหอแบบนี้ก็มีกันหลายประเทศนะ อย่างโตเกียวทาวเวอร์ก็ แต่ว่านี่คือเนื่องจากว่ามัน ใหญ่แล้วก็ เด่น ก็เลยกลายเป็นแลนด์มาร์คของฝรั่งเศสไป นี่ก็คือหอไอเฟลเพื่อความสมจริงก็เลยใช้วิธีตั้งเอาจะได้ เห็นชัดเจนหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาดู วอลเลย์บอลชายหาดนะครับ background ตรงนี้สวยมากคือ หอไอเฟลนะครับ พอมองมาดูข้างล่างก็คือ สนามแข่งขันนะ ซึ่งวอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยจะใช้ผู้เล่นทีมละสองคน แล้วก็ กติกา ก็คล้ายๆกับ วอลเลย์บอลธรรมดานั่นแหละครับเพียงแต่ว่าใช้คนสองคนแล้วก็มีกติกายิบยิบย่อยๆที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ก็คล้ายๆกับฟุตบอลกับฟุตซอลนะครับที่จะกติกาต่างกันนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถามลึกๆว่าเล่นกันยังไงผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ที่มัน นั่นจริงๆก็คือ background นี่แหละครับสนามแข่งนี้ สวยจริงๆ ถ้าวันนี้เป็นวันที่ ฟ้าใส ท้องฟ้าเป็นสีครามจะสวยขนาด ตอนนี้ก็เข้าแถวเพื่อจะขึ้น ลิฟต์นะครับ Thank you. ก็จะขึ้นมารอ แล้วเดี๋ยวลิฟต์ก็จะเป็นขึ้นแบบเฉียงๆนะครับ ปรากฏว่าหอไอเฟลที่เราขึ้นมาเราขึ้นมาเพียงชั้นต้นนะครับ ก็ยังห่างจากพื้นดินไม่เท่าไหร่ แล้ววันนี้เราจะมาทานอาหารกัน วันนี้ ที่ร้านอาหาร ชื่อ มาดาม อะไรสักอย่างบาเซลี่ป่ะ ก็หวังแค่อย่างเดียวคือหวังว่าคือ sit down dinner เพราะหลายวันนี้จะเป็น reception แบบยืนตลอด
ออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
นี่เป็นเมนูอาหารนะครับ
ไม่มันไม่มีเพชรมันมีทั้งมีเพชรกับไม่มีเพชรหรือเปล่า ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ร่วมชะตากรรมครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
หลอกท่านผู้ทรง
ขอบคุณที่ร่วมชะตากรรมนะครับ
ถ่ายรูป
ค่ายของผู้กล้า ค่ายของผู้กล้า
กล้องไม่ขึ้น เดี๋ยวกล้องไม่มาแป๊บนึง
อ่าไม่เป็นไรผมถ่ายให้ใหม่
เรามาดูกันว่าใครจะ กลับมาเป็นคนแรก
The Olympic and world record holder, the Olympic record, fifty-seven thirteen, set in Rio twenty sixteen. A world record, fifty-six point eight eight established at the Gwangju World Championships twenty nineteen.
เมื่อกี้เท่าที่ผมมองเห็นก็จะเป็น เลนที่สี่นะครับ ใน คลิป อี พี สาม เนี่ยนะก็ กิจกรรมที่เราทำร่วมกับทาง omega ก็ถือว่าสิ้นสุดลงนะฮะ ใน อี พี สาม เนี่ยเราจะมีไปดูกีฬากันอยู่หลายประเภท นะฮะเช่นเราไปดูจูโดนะ ไปดู ว่ายน้ำ แล้วก็ไปดูวอลเลย์บอลชายหาดนะฮะ ในไฮไลท์เนี่ยจะรวมไปถึงพิธีเปิดแล้วก็รวมไปถึงไอ้ที่เราพูดง่ายๆก็คือไปที่ Omega House นะฮะซึ่ง Omega House ก็ถือเป็นอีกหนึ่งใน ไฮไลท์ของ การมาโอลิมปิกครั้งนี้เลยนะฮะ เพราะว่า Omega House เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ไว้รองรับแขกของ omega ที่จะมาชมงานนะฮะเขาจะมีจัดตั้งขึ้นมาเป็นศูนย์เหมือนกับว่า reservation นะฮะก็ รับรองแขกทุกคนที่มาเยี่ยมนะฮะนั้นทุกๆครั้ง Omega House ก็จะจัดทำอย่างสวยงามยิ่งใหญ่ปีนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับแล้วก็มีพาเพื่อนๆไปไปชมนะแล้วเมื่อวานนี้ก็มี sit down dinner เป็นครั้งแรกแบบจริงจังนะฮะที่ บนภัตตาคารที่หอไอเฟลนะครับก็โดยโดยรวมแล้วเนี่ยผมจะกล่าวสรุปมาตั้งแต่ อี พี ศูนย์จนถึง อี พี สามเนี่ยเราก็คือได้รับการ เชื้อเชิญจากทาง omega นะฮะ ก็มี ลูกค้าอยู่หกท่าน ที่มาร่วมทริปนะครับรวมถึงสื่อนะฮะแล้วก็มีผู้บริหารของทาง omega ประเทศไทยนะมาต้อนรับพวกเรานั้นเราทั้งหมดก็มากันประมาณสิบสองชีวิตนะฮะแล้วก็หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันแรกเดินทางมาถึงก็ท่องเที่ยวนิดหน่อยนะแล้วก็มีการไปชมกีฬาครั้งแรกนะกีฬาวันแรกที่ไปดูนั้นก็คือรักบี้นะฮะซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ชมก็ตื่นตาตื่นใจพอมาถึงวันที่สองเนี่ยฝนเริ่มตกนะครับฝนเริ่มตกก็งานก็จะกร่อยๆนิดหนึ่งนะแต่อย่างไรก็ตามก็ show must go on ฮะช่วงเช้าเขาก็พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวเสร็จก็จะมาไอพิธีเปิดนี่แหละครับไอพิธีเปิดเนี่ยจะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือตามจินตนาการของผมว่าพวกเราจะอยู่ใน stadium แล้วเราก็ดูสวนสนามดูการแสดงนะฮะแต่ปีนี้ไม่ใช่โอลิมปิกฝรั่งเศสก็พยายามจะทำให้มันยิ่งใหญ่เหนือความคาดหมายนะฮะก็คือเอา หอไอเฟลเนี่ยเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางนะแล้วก็ใช้แม่น้ำนะฮะในการลำเลียงคนนะฮะส่วนแขกที่มาเนี่ยก็จะเปิดจอภาพใหญ่ๆนะหลายร้อยนิ้วตั้งเหมือนกับหนังกลางแปลงนะให้ให้ให้แขกได้ชมในขณะเดียวกันก็สามารถจะชมพาเลทของนักกีฬาประเทศต่างๆซึ่งการแสดงบนเวที กลางดีมากนะครับแต่ผมก็มองผ่านจอการดูขบวนนักกีฬาจริงๆก็น่าจะถือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่แต่ที่วันนั้นที่รู้สึกว่าแย่นิดนึงก็คือฝนมันตกหนักมากนะฮะอันนี้ก็น่าจะเกินความคาดหมายของทางเจ้าภาพนะฮะ ฝนตกหนักมากก่อนจนกระทั่งว่า มันทั้งหนาวนะแล้วก็มีฝนนะทำให้หลายๆอย่างมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อย่างการถ่ายคลิปที่ผมบอกกับเพื่อนๆว่าจะพามาดูพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ก็อาจจะดูกร่อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนมันตกหนักมากจริงๆตกหนักมากจนกระทั่งตอนหลังนี่เริ่มสงสัยแล้วว่าเราเราจะถ่ายได้จริงๆเหรอเพราะฝนมันตกหนักมันอาจจะมองเห็นมองไม่เห็นนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอกล่าวอภัยณที่นี้ด้วยนะฮะส่วนเมื่อวานนี้หลังจากได้ไปดูกีฬาแต่ละอันได้ไปเยี่ยมชม Omega House นะก็รู้สึกดีนะครับทำให้ทริปในการมาเยือนประเทศฝรั่งเศสเพื่อชมกีฬาโอลิมปิกก็จบลงได้อย่างสวยงามนะฮะต้องขอขอบคุณทาง omega ประเทศไทยนะฮะที่เอื้อเฟื้อชวนมามหกรรมกีฬาระดับโลกครั้งนี้นะฮะรวมถึง omega ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่เขาก็เตรียมทุ่มเงินทุ่มงบนะฮะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้แขกๆที่ผู้มาเยือนทุกคนอย่างดีสุดความสามารถก็จริงๆก็นอกเหนือจากฝนตกแล้วอื่นๆเราก็ประทับใจแทบจะทุกเรื่องเลยนะครับก็เท่ากับว่าใน อี พี นี้การมากีฬาโอลิมปิกก็จะจบถึงแค่ อี พี นี้นะฮะผมจะมี อี พี สี่ หรืออาจจะมีไปถึง อี พี ห้า นะฮะแต่ถ้ามีทั้ง อี พี สี่ อี พี ห้า เนี่ยก็จะเป็นลักษณะว่า ผมนายอภิชัยเดินโง่ๆในกรุงปารีสนะฮะเพราะว่าไม่มีโปรแกรมอะไรแล้วก็แค่เดินไปเดินมาชมนู่นชมนี่กินนู่นกินนี่นะครับก็จะเอาประสบการณ์มาแบ่งปันกันก็มีเพื่อนๆหลายคนอยากให้พาเที่ยวนะฮะผมก็ทำตามที่พูดไว้ถ้ามีคนร้องขอก็จะพาไปเที่ยวนะครับชอบไม่ชอบคลิปของผมยังไงก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ การทำช่องนาฬิกาเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้คำพูดสุดฮิตเพื่อจะดึงแขกแล้วยอดวิวอาจจะไม่เยอะนะแต่ในยอดวิวของผมผมก็มั่นใจว่าผู้ติดตามผมจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ด้านนาฬิกาจริงๆนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับการมียอดชมแล้วก็มียอดแชร์ก็จะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปไม่นั้นบางทีมันก็ท้อๆเหมือนกันนะครับงั้นตอนนี้ผมก็ไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี พาเที่ยวนะฮะรับรองว่าไร้สาระสุดๆ <laughs> เจอกันครับสวัสดีครับ